Honda Jazz ตัวท็อปสุดเหลือห้าแสนห้างวดแรกผ่อนห้าพันออกยากไหม
ไม่ครับ
คนค้ำเหรอพี่
ไม่มีครับไม่ได้ใช้ครับ
ก็ซื้อคนเดียวเลย
ใช่ครับ
อ่าขออนุญาตสัมภาษณ์นิดนึงครับอันนี้เดินทางมาจากไหนครับ
ขอนแก่นครับอยู่ขอนแก่นนะครับ
อ๋ออยู่อยู่ขอนแก่นเลยทำไมถึงตัดสินใจออกรถที่นี่พี่
ใช่ครับ รถสวยรถใหม่ครับพี่
อ่า
แล้วก็ดาวถูกครับ
แล้วถูกด้วยนะครับแล้วเป็นไงได้โปรโมชั่นอะไรบ้างครับ
ครับผม ได้โปรโมชั่นอ่าสิบแลกแสนครับ
ก็คือเอาแบงค์สิบมาลดส่วนลดหนึ่งแสน
ครับผม
ใช่ไหมครับออกยากไหม
ไม่ครับ
คนค้ำเหรอพี่
ไม่มีครับไม่ได้ใช้ครับ
ก็ซื้อคนเดียวเลยแต่เห็นว่าลูกค้าเป็นพนักงานบริษัท
ใช่ครับ ใช่ครับ
นะครับเหมือนที่บอกนะครับถ้าเป็นพนักงานบริษัทเนี่ยไม่ต้องมีเครดิตก็ได้เงื่อนไขพิเศษนะแต่ถ้ายิ่งมีเครดิตเองก็จะยิ่งพิเศษขึ้นไปอีกประมาณนี้วันนี้ขอบคุณมากนะครับเดี๋ยวขอดูรถนิดนึงนะพี่นะแล้วมาดูครับ Honda Jazz ตัวท็อปสุดใครที่กำลังมองหานะเหมือนที่บอกครับออกใหม่หกแสนเนี่ยน่าจะได้ตัวแจ๊สตัว low ใช่ไหมแต่มาหาป๊อปได้ อาร์ เอส ครับแล้วเอาแบงค์สิบมารับส่วนลดหนึ่งแสนเหลือห้าแสนกว่าว้าวดีนะ แต่ได้ขับตัวท็อปนะ เบาะแดงซะด้วย ปุ่มสตาร์ทครับมี paddle shift มีทุกอย่างครบชัดเจนประมาณนี้ครับใครอยากได้งี้ไปห้าคนแรกกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์เลขห้าเข้ามาครับ Honda Jazz ตัวท็อปสุดเหลือห้าแสนห้างวดแรกผ่อนห้าพัน